หนูไม่หยิบไม่หยิบในหาบนะครับ อยู่30ใบใครที่เก็บลูกอมที่โปรยทานไว้ โอ้ยมันปอกกินหมดก่อนเหมือนตายจะได้เด้เอาดีจังเลยมาเลยเอาเลยมันเอาเลย อยู่เห็นหยังทางคุณโอ้ย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยุทธซ่าสายชิวครับผม
รออีกสักพักหนึ่งครับ
วันนี้ผมจะพาทุกท่านมางานบุญกฐินครับ
รออีกสักพักหนึ่ง
ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็น พี่ชายผมมาจากจันทบุรีมาทำบุญกฐินครับ
นะครับในลำดับต่อไป
มาพร้อมกับทีมงาน
อาจจะเป็นการถวายทำบุญในตอนเช้านี่ก็
วันนี้ เราก็มีแห่กองยาวครับ
ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับก็จะได้ถวาย
เดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศในการ ประเพณีอีสานบ้านเราครับ
ลำดับแรกก็คงจะ
บุญกฐิน
กล่าวคำบูชาพระพุทธก่อนนะครับโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ญาติพี่น้อง คนในหมู่บ้านเขาก็มาทำกันเยอะนะครับ กำลังนับเงินกันเลยครับ
ต่อไปเป็นการกล่าวคำถวายพระทหารพร้อมทั้ง
มาดูยอดด้วยว่ายอดเราจะได้เท่าไหร่ครับ โอเคครับไปรับชม
ปัจจัยนะครับ
กันเลยครับผม
อิมานิยตุปัจจยานิ สัพพะวาย เจ้ากรรมนายเวร และเทวัน ผู้ทำการล่วงลับไปแล้ว ตลอดกาลละนานเธอ ที่เกี่ยวกับกำหนดการนะครับ หลังจากพวกเรา รับประทานอาหารเสร็จเนาะง่ายๆเนาะ รับประทานอาหารเสร็จประมาณสัก 8:30 เนี่ยเราจะเตรียมจะตั้งขบวนนะครับ จะตั้งขบวนมีจิตอันเป็นกุศลเราก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้พวกเราทุกท่านทุกคนได้เตรียมความพร้อมในการประกอบพิธีนะครับ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยถามณิโชติระโส ยะถา
สุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาศตุจเตชะสาสยสิทธิธนังลาภังโสติภพยัง Sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā sataṃ ca satevasiddhi bhavantu te.
พี่น้องเราก็ดูแลบางจุดบางที่
พี่น้องเรากำลังเริ่มรับประทานอาหารตามอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็พูดง่ายๆ อาหารจานด่วนนะครับ คือบริการ สำหรับคณะกลองยาวของเรานะครับ อีกสักครู่
นี่ต้นนึง นี่ต้นนึง นี่ต้นนึง
เก่งมันไม่ถึงเชิงหลุดมั้งเก่งมันไม่ถึงเชิงหลุดมั้ง
แล้วกองยาวอ่ะ เดี๋ยวเขาตามมา กองยาวอยู่ข้างหน้าเรา
เด็กมายังเนี่ย
หนูไม่หยิบไม่หยิบไม่หาบนะครับ
ลำหน่อย ลำหน่อย ลำหน่อย
ผู้ใดได้หลายก็ได้หลายล่ะ ผู้ใดได้หลายก็ได้หลายล่ะ
<laughs>
ท่านผู้อำนวยการนิยม สวยไทยสงฆ์นะครับท่านก็มาเรียบร้อย นะ รถยนต์ก็ดูหน่อยเดินทางมาดูหน่อยพอเรา
ถ่ายรูปหน่อยกำลังสวยเลยบอกให้เลย
ผ่าน
ถ่ายรูปหน่อยกำลังสวยเลย
แห่รอบเนาะ
ยาวๆหน่อย
ก็ขอต้อนรับ
ท่านประธานนะ
ขบวนแห่กฐินสามัคคีโอ้เห็นแล้วขบวนแห่สวยงามมากนะ สวยงามจริงๆนะครับนะพี่น้องจากจันทบุรีนะครับด้วยใจบุญใจกุศลจริงๆท่านก็มาตกแต่งชุดไทยแล้วก็หาบ บางท่านก็หาบบางท่านก็ถือพานนะครับถือบางท่านก็ถือต้น เงินนะครับ รถเก๋งเด้อรถเก๋งของคันหนึ่งน่าจะเอาออกหน่อยเพราะว่า รถเก๋ง สีขาวๆคันนี้มันออก เคลื่อนออกหน่อยเป็นการด่วนเพราะว่าถึงเวลาแห่รอบโบสถ์นะ กับศาลา นิดนึงนะครับ โอ้ขบวนสวยงามมากครับนะ นะครับตรงนี้ ก็ต้อง พี่น้องจาก จันทบุรีของเรานะครับ ที่ เป็นผู้ลง สาร กับวง เป็น ใจตำบล เมือง ยัง
พิธีถวายกฐิน 11 นาฬิกาครับ แห่เสร็จสิ้นประมาณ 10 นาฬิกา ท่านที่ มีจิตศรัทธา กับ พี่น้อง จันทบุร
นะครับ เดินผ่านเหมือนเมื่อเช้าแล้วก็ปีหน้าเจอกันที่นครพนม โอ้ ตั้งเป็นด้วย ก็จากนี้ไปนครพนมก็ เกือบ400 กิโลนะครับ
เข้าสู่รอบที่สองแล้วนะครับ ก็ ทำขบวนไปเรื่อยๆครับ น้องนาง
มัดเอวให้แน่นๆนะครับ ตอนนี้การแห่กองกฐินเข้าสู่
ขึ้นมาเลยครับ
รอบที่สอง
เอาขึ้นมาครับ เอารองเท้าเก็บก็จัดใหม่ เอาเชิญครับโอ้พี่น้อง กำลังว่าจะไปเอาลงทานที่เอาโปรยทานด้วยกันเลย เอากองยาวให้เวลาอีก10 นาทีบรรเลงอยู่หน้าบันไดนี่แหละ ให้บรรเลงอยู่หน้าบันไดสัก10 นาที เอาเรียนเชิญพี่น้องจันทบุรีเอาหาน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟหน่อยเด้อ เหนื่อยอยู่นะเพราะว่ารอบ เดินเจ็บ เป็นเอ็นกระดูกกระเดี่ยว เรียนเชิญนะครับ ด้วย เชิญเอาพี่น้อง ยงยุทธพาพี่น้องขึ้นมาข้างบนก่อนนะบนศาลาการประเรียนก่อน มีน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟพี่น้องด้วย น้ำเย็นๆ โอ้มีแล้วนี่ลอตเตอรี่มีอยู่30 ใบใครที่เก็บลูกอมไปโปรยทานไว้ โอ้ยมันปอกกินหมดก่อนเหมือนตายจะได้เด้เอาดีๆตั้งเลยเอามาเลยเอาเลยมันเอาเลย อยู่เห็นหยังทั้งผู้หนู เอาแบงค์ร้อยปิวอีกแล้วแบงค์ร้อยปิวอีกแล้วอู้ สนุกจังเลยนี่โอ้แบงค์ร้อยปิวอีกแล้วนี่อยู่เห็นหยังทั้งผู้หนูไม่ออกบ่มีเลย เอามาโอ้ย
แต่พระสามรูปนั้นเป็นวัด ที่พักสงฆ์นะครับคือพวกเราตักบาตรเสร็จเรียบร้อยท่านก็ไม่มีส่วนร่วมแล้ว ตอนนี้เหลือแค่7 รูปนะครับ ขอให้เข้าใจนะครับ การรับ กองกฐินนะบุญกฐินทอดกฐินในวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญด้านหน้าพระสงฆ์เลยนะอยู่ตรงไหนเนาะ สมุทรจากสมุทรปราการโอ้อยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้นแล้วสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
ภะ
ม
คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
ด้วยผ้านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
วางใส่ถานนะครับ ทีนี้ เสร็จแล้วก็ ตัวที่เป็นผ้าไตรผ้ากองก็วางไว้ก่อนนะครับ ในลำดับต่อไปก็คงจะ เป็นหน้าที่ทางพระสงฆ์ นะครับ
ETC พลาสติก888จำกัด ประธานโดยคุณเดชาคุณสุมาลี เจตการ คุณสมศักดิ์ประกิ่ง คุณปิยมาศเรือนจันทิพย์ เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาช่วงไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอม